เอาละฮะกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Topzii อีกแล้วนะฮะคือวันนี้มันเป็นวันปีใหม่แล้วก็ก็จะบอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิว patch ใหม่นั่นเองซึ่งอัปเดตในวันปีใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิดนี่ อยู่ตรงนี้ฮะ อันโดมารีนะฮะ อันโดมารีวันนี้ผมจะบัลล่าน้องนะครับผม ก็นี่นะ นี่อาวุธของเขาชื่อว่าไอ้ดาบอะไรนะ ดาบคุซานางินะครับผมมันน่าล่าจริงๆเลยเพราะว่า damage เขาต่อวิคือสี่ร้อยสี่ก็คือมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ธาตุนี่ครับธาตุไม้นะฮะก็คือผมแม่ง เน้นเน้นธาตุไฟอะครับผม ก็นั่นแหละฮะ เราไป ซื้อกุญแจกันเลยดีกว่าไหนวะ นี่อยู่นี่นะฮะผมได้ทำการเติมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เออไม่ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับสำหรับคนที่ว่ามีเพชรเยอะเพราะว่าตอนนี้เขาลดราคาอยู่ที่ ร้อยเพชรต่อหนึ่งกุญแจนั่นเองนะครับผมผมเติมไปผมใช้เพชรบ่อยมากเลย <laughs> ไม่ได้เกรดนะฮะ ก็ผมมีเก้าสิบเพชรชมพูใช่ไหมแล้วมันราคาแปดเพชรเนาะ และผมจะได้ประมาณสิบเอ็ดกุญแจก็คือผมก็ต้องไปเสี่ยงดวงว่ามีรอบไหนบ้างที่ผมได้ เอ่อ สองชิ้นไม่ก็สามชิ้นนะฮะเคย drop สูงสุดได้สามชิ้นแล้วผมอะ แต่ตอนนี้ที่โตมีประมาณเอ่อ สี่ชิ้นนะครับก็เราเหลือขาดอีกประมาณยี่สิบหกชิ้นนั่นเองนะครับผมนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กดแล้วนะ กดแล้ว โอเค เออ มาฮะเราจะพากันทุกคนไปลงดันนะผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เราจะล่าเขาให้ได้เลยเราต้องได้มานะครับผม อันนี้มันผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะก็คือมันความหมายเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นเหมือนแบบ status อัตรา drop อะไรพวกเนี้ยผมก็เลยไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ อืม คือจะสังเกตได้ว่ากุญแจแต่ละอันเนี่ย status เขาจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็ต้องไปเสี่ยงดวงกันเอานะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะกุญแจดอกแรกเลย นี่ฮะนี่เขาจะอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนจะได้ตามอาชีพนะถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ตามอาชีพเนาะอ่าแล้วเราก็เปิดร่วมทีมโลกไปเลยนะครับซึ่งหาคนแบกนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วไปเจอกันในเกมนะครับ
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะครับผมโอเคเราไปกันเลยดีกว่าไม่รู้จะจะชนะหรือเปล่านะเพราะว่าบอสตัวนี้เวลห้าสิบผมอยู่ที่ประมาณสามหกมั้งแล้วก็มีคนเวลสี่สองนะฮะ มา ตาย คอยดู โอเค บอสที่สเตจเสร็จแล้ว เราเปิดดูนะอ่าได้ของได้สองชิ้น คือคราวนี้เราต้องออกไปดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้ตาสองชิ้นแน่เลยอ่ะ ชิปและ <laughs> ชิปและ อีกก็โอกาสเกลือแบบค่อนข้างจะสูงมากนะฮะ แล้วผมได้แต่แบบนี้ตลอด นะ ไหนวะวัตถุดิบ <laughs> ตาเราสองชิ้น แทบร้องไห้ไม่นะ ไม่เป็นไรฮะ ผ่านข้ามวันปุ๊บบังเขาเดี๋ยวเขาแจกเพชรเดี๋ยวผมก็ไปลงต่อเองนะครับผม คราวนี้เราเอาให้แบบ อันนี้แบบจริงๆจังๆนะฮะ คืออยากได้มากเพราะสวยมาก อ่ะ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีตอนอยู่ในเกมแล้วกัน ไม่ก็ตอนหน้าล็อบบี้ครบเนาะ โอเค แล้วเจอกันครับ
Two thousand years later.
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่ตายเรื่องเหลือนิดเดียว โอเคตายแล้ว คราวนี้เราก็มาเสี่ยงดวงที่เราจะได้อะไร อ่าได้สามชิ้นครับได้สามชิ้น โอกาสเรามาแล้ว หรือตอนนี้โอกาสมาแล้วนะตอนนี้ เจ๊เจ้ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะดีใจมากนะ เฮ้ยขอร้องอยากเกลือเลยเดี๋ยวนะ damage เพิ่ม อืม น่าสนใจน่าสนใจครับน่าสนใจ ตอนนี้ผมเห็นเขาใส่บ่อยมากเลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษากันที่หลังนะครับผม โอเค ไปต่อกับกุญแจดอกที่สามเลยดีกว่านะครับผม ถ้าได้รอบละสามครั้งกรี๊ดนะครับกรี๊ด <laughs> ก็คือเราไม่เกลือนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ไปรอเหมือนเดิมนะครับผม แล้วไว้เจอกันครับ
Two thousand years later.
มาแล้วครับผม จังหวะนี้ใส่ skill ไปก่อนนะฮะ มานาหมดว่ะมานาหมด เอ้า เอ้า โอเค แตกไปดิมาเรามาลองกันนะ กว่าจะได้ชิ้นเดียวเมื่อกี้ผมเห็นแค่ชิ้นเดียว ตายแล้ว ตายแล้วชิ้นเดียว มีดอกชิ้นเดียวด้วยหรอ โอ้ รอดตัวไป เพราะเมื่อกี้เราได้สามชิ้นเนาะก็จะเป็นเก้านี่เป็นสิบเอ็ดแล้ว โอเค เราเหลือประมาณสิบเก้าชิ้นกับกุญแจกี่ชิ้นนะ สิบเก้าชิ้นกุญแจ แปดชิ้น แปด แปดสองสิบหก ก็คือถ้าไม่ ถ้าไม่ได้สามชิ้นประมาณ โอ้โห โอ้ยตายตายเกลือแน่เลยไม่หลอก ไม่หลอก ผมว่าไม่หลอกจริง ไม่หลอก ไม่เหลือดิ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ทำเพื่อคนดูนะผม โอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยก็ขออภัยด้วยในนาที่นี้นะครับผม โอเค เรามารอคนกันเหมือนเดิมเนาะ แล้วเจอกันในเกมครับ
Two thousand years later.
มา คราวนี้ก็มาอีกแล้วนะครับผม โอเค เหมือนเดิมครับ ตามสเต็ป อ้าว โอ้ my god เดี๋ยวคือมันขึ้นอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของนี่นะ ท่านถูกแพร่เชื้อแล้ว ได้สองชิ้นอีกแล้วอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ ไม่เราจะไปโทษเกมเลยเราต้องโทษงบงบของเรานั่นเองนะผม อ่าสองชิ้นด้วย <laughs> สามชิ้นเถอะ ฉันขอละอีกเจ็ดอันเนี่ย โอ้โห ต้องแบบ ต้องให้ได้จริงๆอ่ะ ไม่งั้นผมจะเกลือมากนะผมต้อง รอตอนตีสามอ่ะ เพราะว่าเกมนี้เขาเหมือนแบบ รีตอนตีสามนะ ถึงจะในเกมจะบอกว่าตีสี่แล้วผม แต่เวลาจริงๆอะตีสามนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นดึกมาก ตอนนี้ผมเล่นอยู่ตอนช่วง เอ่อ ตี อืม ตีสองครึ่งนั่นเองนะผม โอเค เราก็มารอคนเหมือนเดิมแล้วเราเจอกันอีกทีในเกมนะครับผม
Two thousand years later.
เดี๋ยวมาต่อเหมือนเดิมนะผม ปึ๊บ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 โอ้โห นี่คือเจอคุณนินจานะผมว่าชื่อนินจาขอบคุณที่มาเปกด้วยนะครับผม เราได้สองชิ้นอีกแล้วอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ ได้สองชิ้นอีกแล้วอ่ะ เราต้องทำไงให้มัน drop เยอะๆ ต้องทำไงเนี่ย ผม ผมเริ่มไม่ ไม่นี่แล้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยว มันต้องมีวิธี ผมมั่นใจว่าต้องมีวิธี โอเค เราต้องมาเสี่ยงดวงต่อไปกันเรื่อยๆนะครับผม เรามาตรวจดูก่อนว่าเราได้กี่ชิ้นละ สิบห้า สิบห้า ก็คือต้อง ถ้าอีกห้าอันสุดท้ายเนี่ยผมได้เนี่ย เอ่อ ถ้าอีกห้าอันผม อีกห้ากุญแจเนี่ยผมได้ เอ่อ แล้วสามชิ้นนั่นก็คือคุ้มแล้วนะ แต่คือเนี่ยมันเหลือหกประเด็นอะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง <laughs> ลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนนะ อืม ลองดูแล้วกัน อ่ะ ลองทำแบบมั่วๆดูนะผม โอเค เริ่มกันต่อ ถ้าเราเจอคนที่ว่าเป็นนินจา อาชีพนินจานี่ นี่นะผม ผมกำลังจะบอกว่าผมทำคลิปอยู่นะฮะ ก็คือไม่อยาก ไม่อยากเพื่อนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ต่อ เขาน่าจะรู้แหละว่าผมเปิดคนบ้าอะไรผมเปิดตอนตีสองครึ่ง <laughs> เขาเขาน่าจะรอกันอ่ะ <laughs> โอ้แตกคนเร็ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยได้หนึ่งเหรอ เอาดี นี่ได้หนึ่งจริงดิ ได้หนึ่งนี้ผม เวอร์เลยนะเมื่อกี้เห็นที่ ผมเห็น drop อยู่แค่เดียวอะ drop เดียวจริงด้วย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ย ท้อท้อจัดๆเลยอะ โคตรท้อตอนเนี้ย <laughs> เติมแบบไร้ความหมายมากตอนเนี้ย <laughs> โอ้ fuck ขออภัยในคำหยาบด้วยนะผม เราต้องได้ดิวะ ต้องได้ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าได้ทุกคนกดไลค์ไปเลยนะผม กดไลค์เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ได้ก็ต้องกดไลค์เหมือนกันนะฮะ โอเค เรามารอเหมือนเดิมนะ รอพี่นินจาเหมือนเดิมนะผม ต้องรอสักครู่นึง โอเค เราไปเจอกันอีกทีในเกมเนาะ
Two thousand years later.
ครั้งนี้เหมือนน่าจะได้แค่ชิ้นเดียว ดูจากท่าแล้ว ไม่ใช่แล้ว <laughs> ได้ชิ้นเดียวแล้วอันเนี้ย เกลือแน่เลย <laughs> เกลือแน่เลยเฮ้ยแต่อันนี้ได้สองชิ้นได้สองชิ้น โอ้โหแล้วมัน คือแบบ อ้าวเหี้ยสามชิ้นเมื่อไหร่จะโผล่วะ จะลองแล้วนะ โอ้โหเหลือกุญแจแค่สี่ชิ้นน่ะ คืองบตอนนี้ผมก็หมดแล้วมันมันเชิงไม่หมดผมก็ต้องเก็บงบไว้ใช่ป่ะล่ะอืม มา ลุยต่อ ไปสนใจความเกลือครับเราทำคลิปเพื่อคนดูเออ นินจาผมล่ะ นินจาผม นินจาผมอยู่ไหน ไม่นะ ไม่ โอ้ fuck ไม่เป็นไรเขาอาจจะแบกเราได้นะผม โอเคโอ้โหพอนินจาเขามาปุ๊บมันแตกเร็วมากเลยอ่ะ โอ้คลิปนี้คงไม่ได้แบบ <laughs> ตัดแป๊บเดียวเสร็จแน่เลย มา ไม่ โอ้เกมค้าง โอ้โหเมื่อกี้หลุดนะครับผมโอ้โห drop ชิ้นเดียวด้วย โอ้โห drop ชิ้นเดียวอีก แน่เลย drop ชิ้นเดียว สภาพนะ drop ชิ้นเดียวจริงด้วย ไม่ ไม่เกลือ ผมมั่นใจ ในดวงของผมว่าจะไม่เกลือนะครับ ว่าจะไม่เกลือ <laughs> ไม่เกลืออยู่แล้ว โอ้โธ่ มาต่อนะครับผม อืม กี้เกมหลุด ถือเหวอเลยเมื่อกี้ คนที่เล่นล่าสุดผมอยู่ไหนวะ อ่ะ แล้วก็ไปเจอกันในเกมอีกที
Two thousand years later.
อ่ะผมต่อนะผม โอเค เออ สุ่มกันนะผม โอ้เฮ้ย สามชิ้นมาแล้ว โอเค โอเค สามชิ้นนะครับ สามชิ้น สามชิ้นในที่สุดก็มา มาแล้ว มาแค่สองรอบ โอ้โห ให้ตาย อื้อหือ ขาดอีกแปด โอ้โห คือแบบ ผมว่าน่าจะเรียบร้อยแหละ ดูจากสภาพ <laughs> เรียบร้อย อันนี้ โอ้โห ก็คือเหมือนผมต้องเล่นเพิ่มอ่ะ คือเนี่ยมันคงไม่ได้สี่อันแน่ๆอ่ะ คือสามมันอย่าไปหวังเลย สองอะเอาให้รอดก่อน <laughs> โอ้ไม่นะ อื้อหือ โอเค แล้วเจอกันอีกทีในเกมเนาะ
Two thousand years later.
เดิม เอาเลยครับ ตาย เรียบร้อย แตก เฮ้ยสี่ชิ้นว่ะเฮ้ย เฮ้ยห้าชิ้น <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมมาห้าชิ้นแล้ว ตีรอบอ่ะ โอ้โห นี่แหละ <laughs> รอบนี้จะเสี่ยงดวงนะผม โอ้โหคือแบบเมื่อกี้ อ้าว อ๋อนี่ คือไงผมจะดูได้ไงว่าเออเขาจะ drop อะไรให้เยอะอะ อืม ต้องออกผมว่ายังไงตานี้ต้องออก มา ได้ครบ อีกแค่สามชิ้นเท่านั้น สามชิ้น ให้เธอ มาเรามารอกันต่อนะผมโอ้โหกรี๊ดแทบกรี๊ด
Two thousand years later.
มา สามชิ้นต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ออกเกินได้ไม่ว่าขอออกสามชิ้น ตายตายอุ้ยตาย ตายเฉย ต้องหลบอ่ะไม่งั้นเราต้อง save พลังหน่อยนะครับเพราะไม่มีเกิด นะครับ เอ้ยนิดเดียวเอง โอเค เพื่อนแบกยับเลยอะจังหวะนี้ เฮ้ยมาว่ะมาไม่เกลือเว้ย เยัดแค่ไม่เกลือ อ่าเราเคลียร์ไปแล้วนะผม อืมโคตรหล่ออะหล่อจัด นี่นะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับผม กดสร้างทันที อ้าวกระเป๋าเต็ม <laughs> ตายเถอะแป๊บนึงนะ คลิปนี้ต้องแบบ หนึ่งล้านวิวเท่านั้น หยอกหยอก ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม รู้สึก ซาบซึ้งผมกะจะร้องไห้แล้วจริงๆ เป็นความฝันผมเลยอะที่ผมจะทำ นี่นะ ได้มาแล้วนะครับผม สร้างที อื้อหือ สุดจ
Yeah, boy.
ริงๆ โอเค ต้องอย่างนี้สิวะ โอเคฮะ เราก็ได้มาแล้วนะครับผม นี่ อ้าว ได้มาแล้วครับผม นี่นะผม ปึ๊บ <laughs> ได้แล้วนะครับ โอเคครับ และคลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ว่า ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้จบกันแล้ว ขอบคุณครับ ไม่เกลือเว้ย วู้ฮู้